กันไงวันนี้ก็โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลยนะครับเรียงกันเป็นตับเลยนะเนี่ยนะ,นะรเรียงกันเป็นตับเลยนะครับเป็นแถวเลยทีนี้อาจารย์อ้นก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าตัดไม่ทันแล้วจะต้องตัดสองคนพร้อมกันเลยนะตัดเดียวอหัวเลยครับจัดไปอาจารย์อน้นท่ากลสีใช่ไหมอาจารย์ทำให้ดูนะครับท่ากฤษี อาจรอ้อนบ้าไปหรือเปล่าครับตอนเนี้เพราะมันแขกมากก็ยังไม่เคยมีใครตัดอย่างนี้มันตัดไม่ทันจริงๆนะครับผมตัดไม่ทันตัดชีเดียว2หัวเลยครับโอเคจะเป็นทรงเดียวกันนะครับ ใช่ไหมครับต้องเป็นทรงเดียวกันมันถึงจะโอเคทรงเดียวกันแล้วเป็นพี่น้องกันด้วยใช่ไหมนี่พักไว้ก่อนเป็นพี่น้องกันดูนะครับเครับอาจารย์ตัดให้นะครับนี่คือช่างนะครับสองคนยังไม่ตัดดูนะครับยังไม่ตัดนะครับสองคนอาจารย์จะทําอีท่าไหนเนี่ยอ่ะจะทําอีท่าไหนผมก็ไม่เคยเจอเลยในสารระบบมันไม่มีแล้วมั้งผมว่าอย่างีกครับตัดทีเดียวสองหัวนี่ผมจะทําให้ดูอ่าทาเลยครับดูนะครับคิดว่าทําได้ไหมครับได้ครับคิดว่าทําได้ไหมได้มีโอกาสได้เนาะโอเคนี่มีมี สมเบอร์สามเลยครับอ้าวสวมเบอร์สามครับเป็นทรงอะไรอาจารย์น้อนอัีนี่ทรงทรงนักเรียนทรงนักเรียนมาตรฐานอ้าวนักเรียนมาตรฐานเบอร์สามอ่าเบอร์สามอาจัดไปเบอร์สามเริ่มหัวที่สองก่อนอ่าดูนะครับจัดไปเลยเอาหน้าไว้นะครับเอาหน้าไว้ข้างหน้าเขาไม่เอาออกอยู่แล้วไว้ใจอาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์ไว้ครับไว้ใจกี่เปอร์เซ็นต์สามสิบร้อยนึงก็ว่าไป อันนี้ข้างหน้าเขาไม่เอาออกนะครับเขาบอกแล้วข้างหน้าไม่เอา้างหนไม่ออกเราทำงี้สยองเลยนะครับกลัวหน้าจะหายหัวที่สองครับเอาหัวที่สองจุดจวดจุดจวดจอันนี้ออกนิดนึงใช่ไหมออกนิดเดียวครับนิดเดียวนะเดี๋ยวแต่งหน้าเดียวนี่นี่ดูนะครับถามจริงอันนี้ใช่คู่แฝดอินจันไหมเนี่ยถามมันเอาใช่ไหมใช่คู่แฝดอินจันไหมตัวติดกันอะไรเงี้ยเวลาตัดผมเนี่ยตัดด้วยกันไอ้นายออกก่อนไอ้หมอนี่กี่เดือนปีหนึ่งขึ้เท่าไหร่มึงเป็นพี่นี่กี่ปี เป็นพี่กี่ปีสองปีเนาะได้ไหมประมาณหรือไม่รู้อสองปีครับทีนี้มาดูฝั่งนี้ครับอ่าดูฝั่งนี้จวดๆวดอ่ะอ๋อกเ็ดจวดใช้เบอร์นี้นะครับวนเลยนะไอ้ตรงนี้จะวนตรงนี้เลยอ่าไอ้วนมาเนี้แล้วมาดูข้างหลังอ่าจะวนอ่าปึ๊บวนมาถึงข้างหลังก็ใส่นี่แล้วก็วนมาดูข้างนี้ครับตัดทีเดียวสองหัวเนี่ยไม่มีหรอกครับผมนี่แหละทาครับ ถ้าไม่ใช่บาจริงคงทาไม่ทํากันแล้วเนาะครับทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งครับก็ไม่ว่ากันนะใครจะว่าไงก็ไม่ว่ากันนะครับนี่ลองดูเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับผมข้างนี้ดูเฉพาะข้างนี้อ่าดูเฉพาะข้างนี้นะครับคือไถไถอยู่ในแนวสํานี้นะครับเอาแนวนี้เลยครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับครับแล้วหลังก็เช่นเดียวกันครับ ฝั่งนี้ที่นี่มันหัวนี้อ๋อหัวนี้อ้าวหัวนี้ก็เบอร์หนึ่งเหมือนกันอ่าเบอร์หนึ่งเหมือนกันดูนะครับตอนนี้สามนาทีแล้วนะครับโหเร็วมากเลยครับคสองหัวนะครับสามนาทีอึ๊บทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ศูนย์ดูนะครับสรุปดูนะครับทีนี้ก็เบอร์ศูนย์ใช่ไหมอาจารย์ศูนย์ตัดขึ้นมาตัดขึ้นมาฝั่งซ้ายปึ๊บเพื่อให้มันเสร็จเร็วเนาะครับเนาะ ความเร็วเนาะความเร็วนะดูนะครับเโอเคเลยครับเปิดศูนย์นะสามนาทียี่หกสามนาทียี่หกมาดูฝั่งนี้ครับอ่าดูฝั่งโน้นเอาตาชีเดียวสองหัวมันจะให้เป็นแบบกุญช้างกุญแผนหรือเปล่านี่เออแต่จะเป็นครับหรูอเปล่าเดี๋ยวจะเป็นดูนะครับดูนะครับโอเคเลยได้เลยครับได้เลยครับได้เนาะได้ได้ได้เยี่ยมมากครับให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้อาจารย์นอนกี่เปอร์เซ็นต์กองเชียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เออโอเคเลยเยี่ยมแสดงแสดงว่าหุ่นฝันไม่ดีเมื่อคืนนี้ ฟันไม่ดีฟันไม่ดีตัดทีเดียวสองคนเลยครับนี่เป็นเหมือนคู่แฝดอินจันนะเพราะจริงๆแล้วคู่แฝดสยามเขาเรียกแฝดสยามนี่ครับทั่วโลกก็จะตั้งเป็นแฝดสยามเพราะว่าเขาคู่แฝดอินจันเป็นคู่แฝดคู่แรกของโลกครับผมของโลกแฝดสยามเวลาจะตัดผมก็จะตัดด้วยกันแบบนี้แหละครับนี่ครับตัดด้วยกันแบบนี้มีเมียเวลามีเมียก็ต้องไปนอนกับเมียคนละ คนละวันทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับอ่าดูฝั่งนี้จะได้ตัดพร้อมๆกันดูนะครับครับืตัดทีเดียวสองหัวมีผมนี่แหละครับพาเขาทำเพราะมันแขกรอมากแล้วเกินดูสิครับต้องหันไปดูสิหันไปดูแขกว่าลอยเยอะไหมเยอะมากเลยครับไหนแขกอยู่ไหนตัดทีเดียวสองหัวนั่งรอเต็มเลยโอ้เต็มเลยครับนู่นครับนู่นอีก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 อนหันมาเข้าเรื่องเออเข้าเรื่องวิ่งลบไปอีกคนนึงครับวิ่งลบกลัวโจเห็น มีโจทย์ใช่ไหมครับนี่เห็นไหมครับพอตัดข้างหลังมาเสร็จปื๊ดเห็นไหมครับเห็นไหมอืดส่งนักเรียนไม่ไม่สั้นไม่ยาวนะดูนะนี่ปื๊ดนี่อดจารย์นนเสร็จเลยนี่เสร็จเลยครับแน่นอนเลยแน่นอนครับแน่นอนแน่นอนแน่นอนนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ๊ดโอ้โหอาจารย์้นสุดยอดมากเลยหัวนี้จบแล้วนะครับหัวนี้จบแล้วครับโอเคเลยหัวที่สอต่อครับหัวที่สองต่อเลยครับนี่หัวที่สองครับ วนเลยวนเลยเสร็จแล้วคนนี้เสร็จแล้วเรือแต่การแต่งนะครับแต่งนิดหน่อยมันก็แต่งนิดหน่อยนะครับใช้ความรวดเร็วอาจารย์อ้นสองหัวในครั้งเดียวนะครับวผมไม่รู้ว่าใครเคยทำไหมแต่ผมเช็คแลยยังไม่เห็นมีครับก็ไม่ว่ากันนะครับเด๋ผมจะขอว่าอาจารย์อ้อนเป็นคนแรกของประเทศไทยกันแล้วกันตัดทีเดียวสองหัวเพราะคนรอเยอะ คนรอเยอะอ่ะจัดให้เสร็จเลยจัดให้เสร็จเลยครับจัดให้เสร็จไปเลยอเห็นไหมครับนี่ดูนะครับดูไม่ต้องถ่ายจบเลยครไม่ต้องเลยจบเลยบเลยไม่ดูนะครับจบเลยครับจบเลยเห็นไหมครับนี่ไม่มีการพักนี่ไม่มีการพักครับเสร็จแล้วครับเนี่อ๋เห็นไหมครับเยี่ยมเลยวันนี้เขาอาข้างหน้าไว้ยาวคนนี้เอาข้างหน้าไว้ยาวแค่นั้นเองตกแต่งอาจารย์ถือว่าเสร็จแล้วครับทำไม่ทำไม่ได้เราก็ไม่รับความสามารถหรอกครับ ก็ลองดูนะครับผมลองดูลองดูนี่ครับแต่่งีจัดไปอ่ะแต่งคนนี้คนนี้นิดนึงนิดนึงก็จบคนนี้จบแล้วจบแล้วดูคนนี้ดูคนนี้เอียงเอียงขึ้นเลยครับแฝดสยามนะครับนี่พี่น้องกันนะครับแฝดสยามตัดในครั้งเดียวเลยครับเคลิปนี้ไปดูกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลงให้เลยเข้าดูเลยครับเข้าดูเลยเข้าดูเลยนะครับจัดไปน่าประทัน่าสถานเงยหน้าขึ้นเดี๋ยว ตรงไหนไม่ดีแล้วตาวันจะดูให้โอ้จะดูตรงไหนไม่ดีโอตัดยาวได้เลยนะตาอ่อสุดยอดมากได้ยาวได้ครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่าผมทรงนี้ผมอยากให้คนทําเร็วๆคล่องๆสบายและเก่งเลยครับเพราะว่าบางทีอะลูกขาเยอะเหลือเกินเนาะเดี๋ยวต่อไปงวดหน้าจันอ๋อจะเป็นสามเลยเนาะแนะนําของดีของดีของดีหนึ่ง ใบมีดโกนยินเล็ดลอนดอนบริตแบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้มร้อยใบราคา1 3 0าบถึง150บาทหาซื้อได้ตามท้องตลาดร้านขายตัดผมอุปกรณ์ทุกชนิดและมีลิง์ลายอยู่ด้านล่างนะครับลิงไลน์อยู่ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยลิง์ลายอยู่ด้านล่างครับเดี๋ยวดูธีกัอาจารย์นนจัดไปนี่ครับกันทีเดียว2หัวเลยครับ ตืบตามแนวตีนผมก็พอไม่ต้องเอาเหลี่ยมเอาโค้งอะไรนะครับผมบอกแล้วว่าเท้าผมเท้าผมอาจารย์อ้นนี่ไม่สุภาพเลยขอโทษครับขอโทษใช่ไหมครับภด็กเรียนเท้ากับตีนไหนมันสุภาพกันถามจริงเท้าเท้ามันจะสุภาพกว่าแต่ถ้าเท้าเธอก็แสดงว่าเท้าอะไรลุกขึ้นครับนี่เห็นไหมครับดูกันกันโคนมาดูข้างหลังครับของเด็กนักเรียนก็ดูข้างหลังกันให้คนอนอนดนั่นเองนะครับผม โอเคเลยส่วนไหนที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะเก็บซ้ําให้อีกคีนหนึ่งครับเสร็จแล้วครับนี่ครับสรุปครับอันนี้อาจารย์อ้นก็โกนเรียบร้อยแล้วนะครับการเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์อ้นมายืนหน่อยครับครับขอยืนถ่ายรูปหน่อยนะขอยืนถ่ายรูปหน่อยครับอ่ะอันนี้โชว์หน่อยด้านบนโอ้สุดยอดมากเลยครับอาจารย์อ้นกันงาสุดยอดมากขอบคุณมากครับอาจารย์อ้นกันงาแล้วขอบคุณมากครับในแบบ